งามของพระองค์ด้วย และความดีงามของพระองค์เนี่ยที่จะชักนำให้เรากลับมา เอเมน เวลาคุณไปหาคนที่หนีพระเจ้าไปแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องไปบอกเขาพระเจ้าจะเล่นงาน หลายคนเป็นอย่างนี้นะ มาโบสถ์โอ้รักกันดีรักกันดีพอคนไหนเลิกมาโบสถ์ตามไปแช่งเขาถึงบ้านหรือไม่ก็โทรศัพท์ไปถ้าเธอไม่มาโบสถ์พระเจ้าจะแช่งเธอ ชีวิตเธอมันจะประสบกับหายนะ เธอไปโบสถ์ไหนเธอย้ายโบสถ์แล้วใช่ไหมนั่นแหละระวังคำระวังไว้ให้ดีพระเจ้าจะเล่นงาน ถ้าเธอย้ายจากโบสถ์นี้ไปอยู่โบสถ์อื่นเธอเป็นกบฏ แล้วพระเจ้าจะให้ธรณีสูบเธอ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลก พระนามของพระเจ้าถูกนำไปใช้อย่างไม่ถูกต้อง นั่นเป็นเพราะอะไรครับเพราะคนที่พูดแบบนี้ไม่ได้รักษาพันธสัญญาของพระเจ้าเพราะคนที่พูดแบบนี้ เขาโหดร้ายกับคนในครอบครัวของเขาเองเพราะคนที่พูดแบบนี้ไม่รู้จักความรักมั่นคงที่แท้จริงของพระเจ้า เอเมน เงียบ เอเมน ผมเริ่มไม่แน่ใจว่ามาถูกที่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาละครับ พี่น้องเรื่องการประพฤติตามพระวจนะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าคุณต้องการจะพบทางอันเต็มไปด้วยความรักมั่นคงถ้าคุณต้องการพบทางที่เต็มด้วยความจริงถ้าคุณต้องการมีประสบกับทางของมีประสบการณ์กับทางของพระเจ้า คุณจะต้องดำเนินตามพระวจนะของพระองค์นะครับยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่สิบห้า พระเยซูได้ตรัสเอาไว้ว่า ถ้าท่านทั้งหลายรักเรา ท่านก็จะประพฤติตาม บัญญัติของเรา สังเกตนะครับพระเยซูไม่ได้ตรัสว่าถ้าท่านทั้งหลายรักเราท่านจะมาโบสถ์ ถ้าท่านทั้งหลายรักเราท่านทั้งหลายจะถวายทรัพย์ <laughs> ถ้าท่านทั้งหลายรักเราท่านทั้งหลายจะออกประกาศ หลายคนถวายทรัพย์และออกประกาศ แต่ในขณะเดียวกัน ไม่ได้แสดงความรักที่แท้จริงต่อองค์พระเยซูคริสต์ หลายคนอาจจะร้องเพลงนมัสการยกมือขึ้นน้ำตาไหลเป็นทางๆแต่หลังจากนมัสการเสร็จหันไปตวาดลูกหันไปตวาดภรรยาตวาดสามี คุณไม่ได้รักพระเยซูอย่างแท้จริง พระเยซูบอกว่าถ้าผู้ใดรักเราผู้นั้นจะจะ ประพฤติตามบัญญัติของเรา บัญญัติของพระองค์คือความรัก ถ้าคุณไม่ดำเนินชีวิตด้วยความรัก ถ้าคุณไม่ยกโทษให้กับคนอื่นถ้าคุณเกลียดชังคนอื่นอยู่ คุณไม่ได้รักพระเยซูจริง เอเมน งั้นในวันนี้ถ้าเกิดคุณมีความขมขื่นอยู่ในใจคุณต้องปล่อยมันออกไป ถ้าในวันนี้คุณยังไม่ยกโทษให้กับใคร คุณต้องยกโทษให้กับเขา คุณอาจ คุณอาจจะบอกว่าแต่เนื้อหนังของฉัน นั่นแหละคุณควรจะตายจากเนื้อหนังของคุณ คุณควรจะให้เนื้อหนังไม่เป็นนายคุณคอยสั่งคุณอีกต่อไปคุณควรที่จะเป็นฝ่ายสั่งเนื้อหนังเป็นนายของเนื้อหนังต่างหาก เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าทุบตีเนื้อหนังของข้าพเจ้าให้แข็งจนอยู่มือ ความหมายคือข้าพเจ้าบังคับเนื้อหนังให้ตกเป็นทาสของข้าพเจ้า เราทำให้เนื้อหนังตกเป็นทาสของเราได้อย่างไรขอบคุณที่แย่งกันถามขึ้นมา เราทำได้โดยการสั่ง จำได้ไหมครับที่มี แนวร้อยมาหาพระเยซูเราบอกพระองค์ไม่ต้อง ไปที่บ้านข้าพระองค์ข้าพระองค์เป็นผู้ที่อยู่ใต้วินัยทหาร ข้าพระองค์สั่งทาสของข้าพระองค์บ่าวของข้าพระองค์ว่าจงไป เขาก็ไปสั่งให้มาก็มาสั่งให้ทำ อะไรเขาก็ทำสิ่งนั้น ดังนั้นเราเป็นนายของบ่าวหรือเป็นนายของทาสได้โดยการสั่งคุณสั่งเนื้อหนัง อย่าปล่อยให้เนื้อหนังสั่งคุณ เมื่อเนื้อหนังสั่งคุณบอกว่าจงคิดถึงเรื่องคนคนนั้น มันแสบเหลือเกินที่มันทำกับเธอเอาไว้ ให้คุณสั่งเนื้อหนังว่าจงเงียบ ซะเป็นไร มิฉะนั้นแล้วไซ เองจะเจ็บตัว เอเมน เราต้องสั่งเนื้อหนังเราบอกถ้าพูดมากกว่านี้ฉันจะซื้อดอกไม้แล้วส่งไปให้เขา เชื่อไหมเนื้อหนังคุณยังเงียบเลย เนื้อหนังคุณอยากจะเสียตังค์ซื้อดอกไม้ส่งไปให้เขาไหม ดังนั้นคุณต้องหัดขู่เนื้อหนังคุณด้วย เอเมน ให้ปากของคุณกล่าวแต่พระวจนะของพระเจ้าออกมาแล้วบอกตัวเองว่าพระบิดาเจ้า ลูกพระเยซูคริสต์เจ้าลูกรักพระองค์มากกว่ารักเนื้อหนัง เนื้อหนังบอกให้ลูกเกลียดเนื้อหนังบอกให้ลูกไม่ให้อภัยเนื้อหนังบอกให้ลูกเก็บไปคิดทั้งวันทั้งคืนแต่ลูกรักพระองค์มากกว่าความต้องการของเนื้อหนังลูกจะยกโทษให้เขาลูกจะหาทางอธิษฐานเผื่อเขาลูกจะหาทางทำดีให้กับเขา แล้วนี่แหละคือตัวที่บอกว่าเรารักพระเยซู พระเจ้าเป็นความรักพระเยซูเป็นความรักถ้าคุณรักพระองค์คุณต้องเดินในความ รัก แล้วเมื่อคุณเดินในความรัก คุณอยู่บนทางแห่งความรักมั่นคงคุณอยู่ในทางแห่งความสัตย์จริงแล้วคุณจะมีประสบการณ์กับทางของพระเจ้าที่ปฏิบัติต่อคุณ แล้วคุณจะบอกขอบคุณนี่คือทางของพระเจ้าจริงๆที่ปฏิบัติต่อฉันชีวิตคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเพราะพระ เพราะความรักมั่นคงหมายถึงพระกรุณา หมายถึงพระคุณหมายถึงสิ่งดีๆอะไรก็ตามที่มาจากพระเจ้าสิ่งที่เป็นเลิศที่มาจากพระเจ้าที่ประทานให้โดยไม่คิดมูลค่าเอเมน เอเมนไหมครับ เอาละครับในข้อยี่สิบสามนะครับพระองค์ตรัสตอบเขาว่าถ้าผู้ใดรักเรา ผู้นั้นจะประพฤติตามคำของเราและพระบิดาจะทรงรักเขาและพระบิดากับเราจะมาหาเขาและจะอยู่กับเขาในห้องนี้มีใครรักพระเยซูบ้าง ในห้องนี้มีใครประพฤติตามคำของพระองค์บ้าง ทำไมมือยกไม่เท่าเดิม พระคัมภีร์บอกแล้วพระบิดาจะทรงรักเขาและพระบิดาพระบิดากับเราจะมาหาเขาและจะอยู่กับเขา อุ้ย ไม่ใครเคยเห็นพระบิดากับพระเยซูมาที่บ้านแล้วบ้าง ฮะ มีใครเคยเห็นแล้วบ้าง พี่น้องครับในข้อนี้เนี่ย เป็นการสำแดงความรักของพระองค์เป็นการสำแดงการทรงสถิตของพระองค์เฉพาะผู้ที่ประพฤติตามบัญญัติของพระองค์เฉพาะผู้ที่ดำเนินในความรักของพระองค์ เขาจะใกล้ชิดกับพระองค์อยู่ตลอดเวลาเพราะพระองค์เป็นความรัก ความรักกับความเกลียดชังจะสามัคคีธรรมกันไม่ได้ เมื่อคุณดำเนินในความรักคุณกับพระองค์เนี่ยจะสนิทกัน พระคัมภีร์บอกว่าพระบิดาจะทรงรักเขาพี่น้องครับเราบอกกับทุกคนว่าพระเจ้ารักคนทั้งโลกใช่ยอห์นบทที่สามข้อสิบหกบอกว่าเพราะพระเจ้าทรงรักโลก เอเมน แต่ถามว่าคนทั้งโลกมีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้าหรือเปล่าเปล่าถ้าเขามีเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไป พวกเราก็เช่นเดียวกันเมื่อเรารับความรอดแล้วเราไม่ได้มีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้าโดยอัตโนมัติแต่เมื่อคุณดำเนินในความรัก คุณจะมีประสบการณ์ กับความรักของพระองค์ เอเมน งั้นพระบิดาจะทรงรักเขาคุณจะรับรู้เลยว่าพระบิดารักคุณถ้าวันนี้คุณยังไม่แน่ใจเอ๊ะตกลงพระเจ้ารักฉันจริงหรือเปล่าแสดงว่าคุณไม่ค่อยดำเนินในความรักเท่าไหร่ เอเมน นั้นนั่นคือสิ่งหนึ่งและอีกสิ่งหนึ่งที่จะตามมาคือพระเยซูกับพระบิดาจะมาหาและอยู่ด้วย คุณจะสัมผัสถึงการทรงสถิต เมื่อคุณอยู่ในบ้านคุณจะรู้ว่าพระบิดาและพระบุตรอยู่ที่บ้านหลังนี้ เอเมน พระคัมภีร์ได้เรียกพระวิญญาณของพระเจ้าว่าเป็นพระวิญญาณของพระคริสต์และเรียกว่าเป็นพระวิญญาณของพระบิดา พระวิญญาณของพระเจ้าที่ประทับอยู่ในคุณก็คือพระวิญญาณของพระบิดาและพระบุตร ดังนั้นเมื่อคุณมี พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับคุณ แท้ที่จริงแล้วพระบิดาและพระบุตรได้เข้ามาและอยู่กับคุณแล้ว เอเมน คุณจึงสามารถทูลต่อพระเจ้าได้ในทุกแห่งในครัวก็ได้ในห้องน้ำก็ได้ในห้องนอนก็ได้ในสวนก็ได้ และบ้านของคุณจะเต็มไปด้วยสันติสุขและด้วยความรัก แต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ จะเกิดแก่บรรดาผู้ที่รักษาพันธสัญญาและบรรดาพระโอวาทของพระองค์เท่านั้นนั่นหมายถึงสิ่งเหล่านี้จะเป็นประสบการณ์ให้กับคนที่ประพฤติตามพระวจนะเท่านั้น เอเมน เอเมนไหมครับคริสเตียนมีมากมายทั่วโลก ที่มองเห็นว่าพระเจ้าคอยเล่นงานตัวเองตลอด คริสเตียนมากมายมองเห็นว่าอนาคตตัวเองมืดมน คริสเตียนมากมายมองเห็นว่าในชีวิตนี้มันจะมีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น จะมีสักกี่คนที่มองว่าวันพรุ่งนี้มันจะสว่างกว่าวันนี้ มีใครมองว่าบ้างว่าวันพรุ่งนี้สุขภาพจะดีกว่าวันนี้ การเงินจะดีกว่าวันนี้ การงานจะดีกว่าวันนี้ คนที่จะมองแบบนั้นได้คือคนที่ดำเนินในความรัก เพราะคนที่ดำเนินในความรักคือคนที่รู้จักให้ พี่น้องครับ ถ้าเกิดลูกชายผม เขาโตแล้วนะ เขามาหาผมแล้วผมมั่งมีมากนะครับ บอกพ่อครับอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ผมเนี่ยหิวจังเลย ผมไม่อยากรบกวนอะไรมากมาย ร้านอาหารมันมีมากมาย แต่ผมไม่สมควรจะได้ร้านอาหารเหล่านั้น ผมขอแค่ข้าวเน่าๆสักจานหนึ่ง กับไข่ แล้วสักฟองหนึ่ง แล้วผมรู้ว่าไข่แดงเนี่ยมันมีค่ามาก ผมขอแค่ไข่ขาวก็พอแค่นี้ก็ประทังชีวิตลูกได้แล้ว ถ้าลูกผมมาขอแบบนี้นั่นแสดงว่าลูกผมเนี่ยดูถูกผม แสดงว่าถ้าคนอื่นได้ยิน ผมอายไหม ผมอายไหมครับ?